สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่ผมก็มาเปิดกล้องอยู่ หน้าวัดป่าภูผาสูงนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปข้างบน ครับในทางขึ้นไปเจดีย์นะครับ ทางขึ้นไปเจดีย์องค์ใหญ่อยู่ด้านบนลูกนะฮะ จอด ด้านล่างนะครับ จอดอยู่ด้านล่าง <coughs> ตอนนี้ก็ประมาณ3 โมงนะฮะ3 โมงพอดี คนยังเยอะอยู่นะฮะ เที่ยวกันเยอะอยู่ ไปทางไหนก่อน อันนี้ไปเจดีย์ข้างบนนะ เจดีย์ ค่อยเดินมา เนี่ยคนไหนพอขา มีอายุแล้ว ขาเดินมาได้ก็ต้องรีบมา <laughs> แก่ไปแล้วเดินไม่ได้แล้วทีนี้ <laughs> อยากไปไหนก็ไม่ได้ไปแล้ว เฝ้าบ้านเลี้ยงหลาน <laughs> นี่นะฮะ เดินมาหาเจดีย์อยู่นู่นนะฮะ นี่นะครับ อ่ะไม่เห็นนกยูงไหนอยู่ไหนอ่ะ นี่นะครับ วัดป่าภูผาสูง ไหนไหนอยู่ไหนนกยูงอยู่ไหน นะฮะ นกยูงนี่ไงนกยูง นี่นกยูงเขาจะปล่อยอยู่อย่างนี้นะฮะ สมัยก่อนอยู่ในกรง แต่ที่นี่เขาปล่อยเหมือนไก่บ้านเลย
กินแล้ว
ครับชินคนแล้วไงเมื่อก่อนตื่นคน เนี่ยกันลงกันลอกเหมือนกันไม่ตื่นนะ <laughs> อยู่กับคน เต็มไปหมดแหละ <laughs> นี่นะฮะ
เที่ยวสองคนแหละ
อ๋อผมก็นานแล้วมา ต้องมา หน้ามาเที่ยว
ผมนี่ไม่เคยได้เที่ยวลูกหลาน
ผมมาตั้งแต่อายุ20 กว่าครั้งหนึ่งแล้ว ไปตรงไหนก็มีแต่เข้าไปตรงไหนมีแต่คนนั่งสมาธิในป่า <laughs> ตั้งแต่สมัยนู้นแหละ
นี่มาจังหวัดอะไร
ถ้าอยู่โคราชแหละผมอยู่ปากช่อง
นี่แหละพี่ตะปูสุพรรณก็อยู่โคราช <laughs> ก็มาเที่ยวบ้านกัน
ครับ
โคราชอะไร
นี่ ไปโรงพยาบาลมหาราชมาเลยแวะมา
เดินเที่ยว
คู่เลย เดินชิวเลย นี่นะฮะ
แล้วแพนนะ
ไม่เจอมันลำแพนนะ
ถ้าแพนนะแจ่มเลย
ใช่ใช่
ไอ้ลูกก็หันไปดูเลยนะ
นี่ตัวผู้ตัวเมียนะมีตัวผู้กับตัวเมีย ตัวผู้จะเป็นตัวนี้
ครับ
เขาจะลำแพนโชว์สาว
จะรอเศร้าแล้ว
ใช่ใช่ต้องโชว์ก่อน แล้วสาวจะเรียกนะตัวไหนลำสวยกว่าจะไปหาตัวนั้น
เรียกอีกแล้ว
เรียกได้อีก
ไอ้เด็กไม่จับกัน
ไปดูข้างใน มาค่าใหญ่นะ นี่ฮะอยู่กับคนนะฮะ คุ้นจนอยู่กับคนแหละ ตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะฮะ ตัวเมีย ตัวนู้นจะเป็นตัวผู้นะอยู่คู่นึงตัวผู้ เดี๋ยวใกล้จะทำตรงนี้3คลิปนะฮะ โอเค ดูนกสำหรับคลิปดูนกก็ แค่นี้ก่อนนะครับดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่อง เขาใหญ่ Channel อยู่นะครับผมจะถ่ายคลิปตรงนี้อยู่3คลิปนะฮะ สวัสดีครับ